各位朋友大家好，今天我们要要来读注音นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาอ่านจู้อินกันนะครับ ไม่เสียเวลาเนอนเริ่มกันเลยนะครับ เอาตัวที่บทนี้นะครับ ก็จะฝึกอักษรจีนอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือ สาม ตัวนี้นะครับ โอเค อ่านพร้อมกัน เน อี นี 三声你 乌 โอ ว 三声我 เธอ อา ทา หนี เอาใหม่ 你 我 他 โอเค ต่อไป เน อี นี 三声你 เน อี นี 三声你 เน อี นี 三声你 ตอนอ่านสามตัวนี้อ่านว่า หนี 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 นะครับ ผันเสียงเนาะ อันนี้คือหลักการผันเสียง ถ้าเสียงสามชนกันสองเสียงนะครับ อักษรแรกให้ออกเป็นเสียงสองนะครับ เหมือนคำว่าหนีห่าวอ่า เสียงสามมันชนกันนะครับ ก็เลยต้องออกเป็นหนีห่าว แต่ถ้าเสียงสามชนกันสามเสียงเหมือนอ่าตัวอย่างนี่นี่นี่ให้อ่านเป็นเสียงสอง สอง แล้วก็สาม ก็จะได้คำว่าหนีหนีหนี โอเคไหมครับ ต่อไป อูโอว อ่านตามเนาะ 三声我 อูโอว 三声我 อูโอว 三声我我我我 ต่อไป เน อี นี 三声你 เน อี นี 三声你 เน อี นี 三声你 หนีหนีหนีต่อไป เธออาทา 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 ทาทาทา เนอีนี三声你乌โอว三声我เธออาทา你我他斯安三个呃个日恩人二声人三个人โอเค บทนี้ก็เท่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะ你我他你你你我我我你你你他他他你我他三个人โอเคนะครับเนาะวันนี้ก็ฝึก你我แล้วก็他นะถึงแม้ว่ามันจะอ่านซ้ำๆนะอย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่าถ้าเราจำหลักการง่ายๆนี้ได้แล้วก็สามารถทำอะไรที่มันยากๆได้ง่ายขึ้นนะครับ好再见。